แกะเปลือกขาวๆเลยจ้ะ เป็นวิธีการตอนมะนาวที่มันบานได้ได้ผล ต่อไปเขาก็ปาด ถุงที่เขาอัดขี้ข้าวไว้นะคะที่เขาอัดขี้ข้าวแช่น้ำไว้คืนนึงเขาก็มาปาดทิ้งไปแล้วก็ เอากะปิที่เขาเตรียมไว้กับเอ็มร้อยตั้งแต่ตอนต้นรายการที่เขาบอกนะคะ ทาลงไป ที่ถุง ทาลงไปเลยแล้วเอามาทาตรงนี่นะ ตรงมะนาวนี่ มีการห่อกันมัดแน่นๆไว้กับตอนขั้นตอนการที่เขามัด มัดกิ่งมะนาวเขามัดแน่นๆเลย มัดแน่นๆ มัดเข้าไปนะมัดแน่นเท่าที่เขามัดแน่นได้ มัดสองมัดเลยจ้ะมัดกับน้ำสองมัด นี่จ้ะ นี่ก็เป็นการตอนกิ่งมะนาวจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะอีกสิบห้ามื้อเขามามาเบิ่งกันจ้ะว่าหากที่เขาตอนกิ่งมะนาวเนี่ยมันจะเกิดหลายบ่มารอชมตอนที่มันเกิดหากนะจ๊ะเนาะ ส่วนนี้ก็ตากไอ้ส่วนนี้คือต้นมะนาวที่ได้สอนกันตอนไปแล้วนะคะว่าสิบห้ามื้อเขาจะได้ประมาณนี้ รากจะออกประมาณนี้ แล้วก็จะมาทำการแต่งกิ่งแล้วค่ะเนาะแต่งกิ่งให้มันสวยงามก่อนที่เขาจะเพาะลงถุงค่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนเพาะลงถุง เรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นการเพาะซ้ำลงถุงดำแล้วค่ะเนาะเลี้ยงให้มันแข็งแรงกว่านี้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หลังจากนั้นเขาสามารถนำไปปลูกในวงบ่อ วิธีการทำก็บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วนะคะเนาะสามารถนำไปทำได้แล้วก็ปลูกได้จริงๆลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนานา ชาแนลเลยนะคะบ๊ายบาย